นี่นะคะ วันนี้นะคะจะส่งลูกค้านะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่เราก็อันนี้เครื่องของลูกค้านะคะ เราก็กำลังถอดเพลานะคะ นี่นะคะ ลูกค้าสั่งจองรุ่น M นะคะ ราคาเฉพาะโครงนะคะ นี่ แล้วก็ลูกค้าสั่งล้อแม็กนะคะ สั่งล้อให้ใส่ติดตั้งล้อแม็กไปให้นะคะสี่เส้นเลย ยางก็สวยนะคะเพราะอันนี้ยางติด มากับแม็กนะคะ กระบะไม้นะคะ นี่นะคะ แดดออกพอดีเลยนะคะ2 วันแดดไม่มานะคะ วันนี้แดดมา นี่ จะเป็นโครงบิ๊กเอ็มนะคะ เบรกมือครบระบบไฟครบ สตาร์ทกุญแจสวยๆเลย กระบะไม้ยาว3 เมตรนะคะ กระบะไม้ยาว3 เมตร นี่ไฟท้าย LED นะคะสวยๆเดี๋ยวรอจะส่งลูกค้า นะคะ วันนี้เราจะส่งลูกค้าสายๆหน่อยนะคะ สวยๆอีก1คันนะคะ ลูกค้าปลายทางรอรับสินค้าได้เลยนะคะ พอดีวันนี้มีจัดส่ง2คันนะคะ มี ราชบุรีนะคะ กับลพบุรี อันนี้ก็ราชบุรีไปแล้วนะคะ อันนี้เหลือลพบุรี นะคะ โอเคค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 15 นะคะ ธันวาคม 2567 นะคะ วันนี้จัดส่งลูกค้าจังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องลูกค้านะคะ ลูกค้าเอาเครื่องมาให้ที่ร้านนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าช่วงสายๆหน่อยนะ
กุญแจเก็บไว้นั่นนะ
นี่นะคะ มีเบรกมือ เป็นกระบะไม้นะคะ เปิดได้3ด้าน เขียวเหนียวซับของเรานะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ออกประมาณเที่ยงนะคะ ออกประมาณเที่ยงหน่อยนะคะ วันนี้จะส่ง2คันนะคะ ราชบุรีกับลพบุรีนะคะ นี่นะคะ เขียว เขียว เขียวเหมือนกันเลย วันนี้เอาน้องเขียวออกตัว ไปส่งลูกค้า ลูกค้าปลายทางนะคะ เรารับสินค้าด้วยนะคะ
แน่แวบเลยอะ